ไม่หยังอีกล่ะคอมเมนต์อันนี้ก็ได้ ยาย ทำไมปากยายห้อยลงมาแบบนั้น ยายไปทำปากมาหรือเปล่า เอ้าพูดว่าอีกละ แต่ละมือแต่ละเว้นสุกสแมนขยันคอมเมนต์มาว่าตั้งแต่กูเนาะ เฒ่าแล้วก็อยู่ซื่อๆในยายเจ้าก็ได้ ข่อยปากห้อยแต่เจ้าปากหมาเจ้าเฒ่าก็ข่อยอีกเด้นั่นเขาไปเบิ่งโปรไฟล์เจ้านั่น โอ้ยข่อยปากห้อยมาแต่เกิดข่อยบ่ได้ไปทำศัลยกกศัลยกรรมดอกแต่เจ้าน่ะปากหมาไม่แต่เกิด หาว่าแต่คนนั้นหาว่าแต่คนนี้บูลลี่คนนั้นบูลลี่คนนี้บ่เบิ่งเจ้าของมึงกับเขาไปเบิ่งโปรไฟล์เจ้าของเนี่ยอย่าง อย่าให้กูได้เอ่ยชื่อได้อียายเฒ่า เฒ่าหนังหยาบหนังเหนียวห้าขวมันนี่ บ่เบิ่งเจ้าของเบิ่งแต่เจ้าของอื่นส่องกระจกเบิ่งเจ้าของเนี่ยเปียง ปากมันห้อยมันห้อยมองใดเนี่ยมันอยู่จังสี่ของมันตั้งแต่เกิด เนี่ย นี่แหละเขาบอกว่าปากคนนั้นมีวาสนา ปากคนมีวาสนา ปากล่ำปากรวย ปากดากิดาแสบดานัวกินแสบกินนัวบ่คือเจ้าปากหมากินตะขี้ เฮ้ยอีเฒ่า ห้าขวมันนี่ ไปเฮ็ดศัลยกรรมจังไดมันเจ็บกระดอก เสียทั้งเงินเจ็บอีกต่างหาก มันห้อยมองไหนสู่ ฮึ มันห้อยมองไหน มันปากมันห้อยตรงไหนวงกลมมาสิ มันห้อยมองไหนมันก็ยุ่งสิ มันก็เต็งสิพ่อแม่ให้มานี่ตามมีตามเกิดโอ้ย ห้าขวบนี่มันว่าปากกูห้อยวะนี่แม่ มันห้อยมองไหนวะมันงามกระดอกกระแดผัวหักผัวหลงคืออย่างนี้ นี่แหละปากดาแสบดานัวปากยายส้มเนี่ยเห็นบ่ ปากคนจริงใจ เออปากคนจริงใจดาแสบดานัว เนี่ยเนี่ยแหละปากแบบนี้ล่ะ มันบ่ห้อยมันห้อยหมองใด บ่เรื่องศัลยกกศัลยกรรมน่ะบ่ไปเฮ็ด บ่ไปเฮ็ดดอกมันเจ็บเข้าใจบ่ ไปเฮ็ดให้มันเสียเงินเฮ็ดหยังเฮ็ดมาแล้วเนี่ยมันก็สิเบี้ยว มันก็สิเบี้ยวมันก็สิเจิงมันก็สิเว้ยมันก็สิบ่เข้ารูปเข้าทรงมันก็สิบ่แม่นยายชมพู่เลิศสะแมนแตนน่ะเนาะ คันไปเฮ็ดศัลยกกศัลยกรรมไปเฮ็ดมาเฮ็ดหยังเสียทั้งเงินเจ็บพร้อม แห่งย่านความเจ็บอยู่ตั้งแต่มีดบาดมือโดนหนามทิ่มเนี่ยไปเฮ็ดอัน สวนหลังบ้านเนี่ยไปกวาดขี้เหอะซอยพะไยไปจับนั่นจับนี่ซอยพะไยน่ะ อันน้ำมันดอกกุหลาบน่ะน้ำต้นกุหลาบปักมือหน่อยๆนึงโอ้ยปวดสิเป็นสีตาย สิไปเฮ็ดศัลยกรรมมันสิบ่ ซีกแหงแก่งซะบ่มันสิบ่ตุยซะบ่ ตุยก่อนได้ใส่เงินซะบ่สู่ ทางที่ดีบ่ต้องไปเฮ็ดมันดอกศัลยกกศัลยกรรมบ่ต้องมาเป็นห่วงยายส้มดอกปากสิห้อยปากสิเป็นจังไดน่ะนะ เออปากสิตูบปากสิบวมปากสิจ้อยสิแห้งสิจังไดก็ซ้ำมันต่อปากยายส้มดอก กินข้าวแซ่บกินข้าวนัวบ่คือเจ้าเจ้ากินตะขี้ กินขี้เหม็นๆแล้วก็มาคอมเมนต์ว่าเขาจังซั่นว่าเขาจังซี่บ่เบิ่งเจ้าของ เบิ่งเจ้าของนี่เฒ่าหนังเหี่ยวหนังหยาบอยู่หั่น อืม กูละงึดละงอมาว่าตั้งแต่คนอื่น กูอยู่ของกูซื่อๆก็มาว่าแต่กู ปากมันห้อยหม้องไหนวะ หึปากมันห้อยมึงได้เนี่ยมีแต่ปากแว่แว่ปากแว่แว่เปะเปนี่ด่าเก่งๆเลิศสะแมนแตนนี่พ่อแม่ให้มาอืมพ่อแม่ให้มาเนี่ยสมบัติที่พ่อแม่ให้มาก็คือหน้าตา หน้าตารูปร่างส่วนสูง ความสวยพ่อแม่ให้มาความเก่งความสามารถพ่อแม่ให้มา นี่คือพ่อแม่ให้มา นอกนั้นหาเองหมด เออ นอกนั้นหาเองหมด มันเลิศสะแมนแตนนี่แหละเขาเอิ้นคนเก่งคนมีความสามารถไม่ต้องไปเดือดร้อนนำผู้ใด ซุมื้อนี้ที่มีแต่คนมาเดือดร้อนนำยายชมพู่กูละงึดละงอห้าขวมันนี่เอ้ยมันห้อยมึงได้ว่าสูเอาปากกามาวงดูนี่แหละปากไปเนี่ยแหละกินแซ่บกินนัวบ่คือปากมึงดอกปากมึงกินขี้กินขี้เหม็นๆนั่นน่ะห้าขวมึงอีเฒ่าหนังหยาบ